สำหรับเดือนมิถุนายนของทุกปีบรรดากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศในหลายประเทศทั่วโลกก็จะจัดกิจกรรมเดือนแห่งความภาคภูมิใจหรือ Pride Month เพื่อเฉลิมฉลองความเท่าเทียมนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีการจัดงาน Bangkok Pride Parade 2024 อย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพมหานครมองว่าเป็นการปูทางไปสู่การเป็นเจ้าภาพ World Pride ในปี 2030 คุณณัฐชากิจโมกไปติดตามบรรยากาศมาครับ
และนี่คือบรรยากาศของ Pride Parade 2024 ที่กรุงเทพมหานครของเราเป็นเจ้าภาพ ในปีนี้ค่ะ คาดว่ามีผู้คนเข้าร่วมถึง 200,000 คนคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่ 2 ข้างถนนเท่านั้นนะคะ แต่ข้างบน Skywalk คนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ มีทั้งหมด 5 ขบวน แต่ละขบวนเนี่ยก็ represent ประเด็นที่แตกต่างกันไป เราไปชมบรรยากาศกันหน่อยค่ะ เป็นไงบ้าง Pride ปีนี้
เลิศค่ะ ไม่อ่อมค่ะ ไม่อ่อม เราไม่อ่อม energy ค่ะ energy
ขอบคุณค่ะ ในส่วนของมิสอำนาจเจริญ
ไทยแลนด์
เป็นไงบ้างคะปีนี้
สนุกมากค่ะ ตื่นเต้นมากขอบคุณที่ต้อนรับพวกเรามิสทรานส์ไทยแลนด์และ LGBTQ ทุกคนนะคะ ทุกคน ปีนี้หวังว่าจะได้สมรสเท่าเทียมกลับมานะคะ แล้วก็ได้คำนำหน้าด้วยอย่าเปลี่ยนคำนำหน้า
โอเคขอบคุณนะคะ
ขบวน Pride Parade ในปีนี้ประกอบไปด้วย 5 ขบวนหลัก ซึ่งแต่ละขบวนได้สะท้อนและผลักดันประเด็นที่แตกต่างกันไป ขบวนแรกคือ Love Wins สมรสเท่าเทียม ขบวนที่ 2 คือ Love for Identity ตัวตนเพศกำหนดเอง ขบวนที่ 3 คือ Love for Dignity ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ขบวนที่ 4 คือ Love for Peace and Earth สันติภาพและโลก ขบวนที่ 5 คือ Love for Freedom เสรีภาพ พาเหรดในปีนี้ครอบคลุมพื้นที่ 2 กิโลเมตร มีการเดินขบวนจากสนามกีฬาแห่งชาติ ไปจนถึงสี่แยกราชประสงค์ อีกหนึ่งไฮไลท์คือธงสีรุ้งที่ยาวถึง 200 เมตร มีคนจากทั่วทุกมุมโลกเข้าร่วมชมขบวนในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากประเทศจีน สวีเดน ออสเตรเลีย และอิสราเอล หนึ่งในผู้ที่มาชมขบวนชาวอิสราเอลระบุว่า พวกเขาเคยร่วม Pride Parade ที่อิสราเอลมาแล้ว แต่ Pride Parade ที่กรุงเทพนั้นมีสีสันและสนุกสนานกว่ามาก สอดคล้องกับชาวออสเตรเลียที่เข้าร่วมงาน ซึ่งให้ความเห็นว่าประเทศไทยนั้นมีศักยภาพในการเป็นเจ้าภาพจัด World Pride 2030 ในอนาคต นอกจากการเรียกร้องผลักดันพรบสมรสเท่าเทียม และสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางเพศแล้ว Pride Parade ยังเป็นพื้นที่เพื่อเรียกร้องและเคลื่อนไหวในประเด็นอื่นๆ เช่น สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงครามอิสราเอลฮามาสที่ส่งผลให้มีนักข่าวเสียชีวิต
ต้องการจะสะท้อนอะไรคะ
เราก็เลยอยากจะสื่อสารว่าในประเด็นของกาซามีหลายประเด็นมาก แต่หนึ่งในประเด็นเหล่านั้นเนี่ยก็คือการที่ยังมีนักข่าวนะคะ ที่เขาพยายามทำข่าวเนาะทำให้เรารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ในกาซารู้ว่ามันมีการบอมเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การจัด Pride Parade ในปีนี้ยังเป็นการปูทางเพื่อให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพ World Pride ด้านนางสาวสุภัทรานาคผิว กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่า โจทย์ที่ต้องไปต่อหลังร่างพรบสมรสเท่าเทียมผ่าน คือการที่นายกรัฐมนตรีต้องเร่งพิจารณาให้ความสำคัญกับร่างพรบขจัดการเลือกปฏิบัติต่อบุคคล ร่างพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศสภาพ ร่างพรบรับรองเพศคำนำหน้านาม และรวมไปถึงกฎหมายเพื่อสิทธิมนุษยชนอื่นๆ เพื่อให้กฎหมายได้ดำเนินไปอย่างพร้อมเพรียงกัน ณัฐชา กิจโมก Thai PBS รายงาน